นายประสานหมายด่านกลางเจ้าหน้าที่หมวดการทางลาดหลุมแก้วได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนร้ายขโมยหม้อแปลงจำนวนหนึ่งลูกทำให้ไฟฟ้าส่องสว่างดับมืดบริเวณสะพานคลองบางเตยถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าวงแหวนตะวันตกตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จึงได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบหม้อแปลงขนาดสามสิบโวลต์แอมป์หนึ่งลูกตกลงไปอยู่ในป่าหญ้าข้างเสาไฟริมถนน และยังพบว่าคนร้ายได้เปิดฝานำลวดทองแดงออกไปหมด และด้านบนพบกล่องไฟที่ถูกคนร้ายงัดอุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้าไปจนหมด พบท่อ พี วี ซี พันด้วยเทปใช้เป็นอุปกรณ์ในการตัดกระแสไฟฟ้าตกอยู่อีกหนึ่งอัน งัดฟุตบาทและตัดสายไฟที่อยู่ใต้ดินและยังพบอีกหลายจุดที่คนร้ายได้ขโมยไปจนได้รับความเสียหายและทำให้ไฟทางดับมืดตลอดทั้งเส้นทาง ซึ่งนายประสานหมายด่านกลางกล่าวว่าคนร้ายที่มาลักขโมยทรัพย์สินของทางราชการไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าใดแต่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาบนถนนสายดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางหมวดการทางลาดหลุมแก้วได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.สามโคกเพื่อเร่งติดตามจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะที่ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าวงแหวนตะวันตกเปิดเผยว่าถนนเส้นทางนี้มืดไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างและมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนื่องจากว่ามีขโมยมาลักตัดสายไฟเพื่อเอาทองแดงไปขายจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกส่วนที่เกี่ยวข้องลงมาดูและแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ไฟฟ้าดับ ชาวบ้านเขาก็แจ้งมาว่าไฟฟ้าดับ ทางแขวงก็ให้คนงานออกมาตรวจ สายทางดูไฟ แต่ไม่พบคนร้าย เพราะคนร้ายไม่รู้เขามาตอนไหน และทุกวันนี้รู้สึกว่าเขาจะ ขโมยลักสายไฟทุกเส้นทางเลยตลอดตลอดสายทาง ครับผมสายไฟใต้ดินคือจะเป็นทองแดง เราจะขุดแบบอะไรอ่ะ ฟุตบาทเพื่อจะขุดหาสายทองแดง เพราะสายไฟทองแดงมันจะอยู่ใต้ดิน ก็ยังถูกโจรกรรมไปหมดครับวันนี้ก็เพิ่งโดนขโมยหม้อแปลงไปนะครับ